ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศแคนาดา พระธรรมเทศนาโดย พระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อ วิริยังค์ สิรินธโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ
สวัสดี คำโบราณ ท่านว่าไว้ ว่ากงกรรมกงเกวียน คำว่ากงกรรมกงเกวียน ก็คือความเวียนว่ายตายเกิด กงกรรมก็คือกรรมที่ตนได้กระทำ เวียนว่ายตายเกิดก็คือตายแล้วก็เกิดขึ้นมา เราอยากจะเล่าเรื่อง ครอบครัวหนึ่ง ในสมัยครั้งพระพุทธเจ้า เขาเป็นเศรษฐีมีลูกชายคนเดียวก็รักหวงแหน ลูกชายนั่นน่ะไม่อยากจะแต่งงาน ต้องการอยากจะอุปถากแม่เพราะว่าพ่อได้ตายไปแล้ว ทีนี้ ทางแม่ก็บอกว่า ถ้าแกไม่แต่งงานจะเอาใครมาสืบสกุล เงินทองเรามากมาย แม่ก็ไปหาเมียมาให้ เมื่อแม่ไปหาเมียมาให้ เมียก็ไม่มีทองคือเป็นหมันซะ แม่ก็รบเร้าบอกว่าให้หาเมียใหม่ ลูกชายก็ไม่ยอมอีกแต่ว่าทนแม่ไม่ได้ แม่ก็เลยไปเอาผู้หญิงมาอีกคนหนึ่ง พอมาอีกคนหนึ่งแล้วทีนี้ มาแต่งงานเสร็จแล้วมันก็มีทอง ไอ้เมียหลวงก็อยู่ด้วยกันกับเมียน้อย มันก็คิดว่าถ้าหากว่า เมียน้อยเขามีลูกเขาก็จะได้รับทรัพย์สมบัติเราก็เหมือนทาส ไม่ได้การต้องฆ่ามัน อย่างนี้แล้วก็ เขาก็ทำเป็นปากหวานก้นเปรี้ยว ไปพูดจาหวานล้อมกูดูมึงแลกูดูแลมึง ในที่สุดมันก็เอายาแท้งให้กินลูกก็ตายในท้อง ก็มาลูกก็ตายไปแต่ต่อมาก็ท้องใหม่อีก มันก็ เอายาให้กินเหมือนเดิมก็ตาย เมียน้อยก็รู้ทีว่าเมียหลวงนี่คิดไม่ซื่อ จึงไม่บอกจนกระทั่งท้องโตแล้ว เมื่อท้องโตแล้ว มันก็จะคลอด ก็ เมื่อรู้เช่นนั้นมันก็พยายาม ในที่สุดมันก็เอายาไปให้กิน มันก็ตายทั้ง แม่ทั้งลูก ก่อนจะตายมันก็ผูกพยาบาทว่าชาตินี้มึงฆ่ากูชาติหน้าขอให้กูได้ฆ่ามึง แล้วเมื่อมันตายแล้วมันก็ไปเกิดเป็นแมวอยู่ที่บ้านนั้น ต่อมาสามีเห็นว่าเมียหลวงนี่มันฆ่าลูกมาตั้งสองคนสามคนแล้วก็เลยทำร้ายเมียหลวงจนกระทั่งเมียหลวงนั้นตาย ตายแล้วมันก็ไปเกิดเป็นไก่ แมวที่ผูกอาฆาตอยู่ มันก็ ไปกินไข่ เมื่อไก่ไข่ออกมาลูกหนึ่งก็กินไข่ออกมาลูกสองก็กิน พอไข่ลูกสามมันก็กินทั้งแม่ทั้งไข่ ไก่ก็ผูกพยาบาทว่าชาตินี้มึงฆ่ากูชาติหน้าขอให้กูได้ฆ่ามึง ไก่ก็เลยไปเกิดเป็นเสือ แมวก็เลยไปเกิดเป็นเนื้อ เมื่อเป็นเช่นนั้นเสือก็ตามไปกิน ลูกเนื้อ ลูกหนึ่ง เมื่อกินลูกหนึ่งแล้วก็แล้วไปแล้วก็ไปกินลูกคนตัวที่สองแล้วก็แล้วไป พอตัวที่สามมันก็กินทั้งแม่ทั้งลูก เนื้อมันก็ โกรธมันก็เลยพูดอาฆาตว่าชาตินี้มึงกินกูชาติหน้าขอให้กูกินมึง มี ไอ้ตัวเนื้อมันก็ไปเกิดเป็นยักษ์แล้วก็ไอ้ตัวเสือก็ไปเกิดเป็นคน ทีนี้เมื่อเกิดเป็นคนแล้วมันก็แต่งงาน แต่งงานแล้วมันก็มีลูกเมื่อมันมีลูกแล้ว มันมีลูกแล้ว ไอ้ยักษ์เนี่ยมันเป็นเวรกัน มันก็แปลงตัวเป็นคนใช้ แม่ไปขออาสาเลี้ยงลูกพอเห็นที่พ่อแม่มันเผลอมันก็จับหักคอกินเสีย ในคนที่หนึ่งแล้วมันก็หนีไป แล้วคนที่สองก็เกิดมาใหม่ พอคนที่สองแล้วมันก็แปลงตัวมาเป็นคนใช้อีกอันนี้ก็ไม่รู้ ในที่สุดเมื่อมันเผลอมันก็กินลูกมัน และทีนี้คนที่สามมันก็จะต้องกินทั้งแม่ทั้งลูก ทีนี้แม่มันก็เลยบอกเขาผัวว่าที่นี่มันมียักษ์แล้วมันมียักษ์แล้ว มันกินลูกเราหมดไปสองคนแล้วเดี๋ยวมันก็จะกิน ลูกเราหมด กินเราด้วย เราพากันหนีเถอะ ทั้งสองคนผัวเมีย ก็คลอดลูกคนใหม่ แล้วก็พาลูกหนีไป ทีนี้ไอ้ยักษ์เนี่ยมันไปเข้าเวรมันมาช้า มันก็เลยมาแล้วก็พวกสองคนผัวเมียหนีไปแล้ว มันก็ไล่ตามเหาะไล่ตามว่างั้นเถอะยักษ์มันเหาะได้มันก็เร็วกว่าคนเดิน แต่ว่าคนนั้นน่ะเดินเข้าไปถึงประตูวัดพระเชตวันแล้ว ยักษ์ก็เลยเข้าไปจะจับมันก็จับไม่ทันเพราะว่า สองคนผัวเมียและลูกน้อยมันเข้าไปอยู่ในวัดพระเชตวันซะแล้ว ยักษ์มันก็เลยยืนร้องไห้อยู่ที่ประตูมันเข้าวัดไปไม่ได้ พระพุทธเจ้าก็จึงได้ใช้พระอานนท์ให้ไปเชิญยักษ์นั่นน่ะเข้ามา แล้วก็ให้เอาเข้ามานั่ง เมื่อเอาเข้ามานั่งเสร็จแล้วพระพุทธเจ้าก็เทศว่า นะหิเวเรนะเวรานิสัมมันตีทะกุทาจนัง นะหิเวเรจะสัมมติเอสะธัมโมสนันตโน ยักษ์เอ๋ย กรรม จะละเลิกกันด้วยกรรมไม่ได้ถ้าพวกแกยังผูกพยาบาทกันอยู่อย่างนี้แกก็จะต้องไปเกิดเป็นข้างหนึ่งก็ไปเกิดเป็นงูข้างหนึ่งก็ไปเกิดเป็นพังพรชั่วกับชั่วกัน ละเลิกเสียเถิด ยักษ์ก็เลยได้สำเร็จเป็นพระโสดาแล้วก็ ยกเลิกไม่มีการผูกอาฆาตพยาบาทต่อไป เมื่อเป็นเช่นนี้เราก็จะรู้ได้ว่า กรรมทั้งหลายเขาเรียกว่ากงกรรมกงเกวียนมันก็จะต้องตามไป แต่ว่าอย่างที่ตามไปนั้นเมื่อตามไม่ทันมันก็ จบกันเช่นเดียวกันกับท่านพระอังคุริมาน พระอังคุริมานโจรนั้น เป็นอะไรเป็นลูกของมหาเศรษฐีใหญ่ แล้วก็ไป เรียนวิชาก็เก่งกว่าคนอื่นเขา พวกเพื่อนเพื่อนหรือลูกเจ้าที่เขาพากันไปเรียนกับอาจารย์ เขาก็ อิจฉาเขาก็จ้างอาจารย์ ว่า ให้มันชิบหายละลาย อาจารย์ก็รับสินบนแล้วก็เลยบอกอังคุลิมานว่า เรายังมีวิชาอยู่วิชาหนึ่งยังไม่ให้แก ถ้าแกไปหานิ้วคนมาได้ 1,000 นิ้วแล้วเราจะให้วิชานั้น อังคุลิมานก็เชื่อเต็มที่ อังคุลิมานเชื่อเต็มที่ก็ไปฆ่าคน ถึง999คนยังเหลืออีกคนหนึ่งก็จะได้พัน ก็ไปพบพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เดินมาผ่านมา อังคุลิมานดีใจจะเข้าไปฆ่าพระพุทธเจ้าเอานิ้วอีกนิ้วหนึ่ง แต่ว่าพระพุทธเจ้ามีฤทธิ์อังคุลิมานก็ไล่ตาม ไล่ตามไปไล่ตามไป วิ่งเท่าไรก็ไม่ทันแต่พระพุทธเจ้าเดินแต่อังคุลิมานวิ่ง อังคุลิมานนี่วิ่งไล่จับม้าได้แต่วิ่งไล่พระพุทธเจ้าไม่ทัน ในที่สุดอังคุลิมานก็บอกว่าสมณะขอหยุดหยุด พระพุทธเจ้าก็บอกว่าเราหยุดแล้วหยุดแล้วทำไมเดินเราหยุดกิเลสต่างหากพูดเท่านั้นเอง อังคุลิมานวางดาบฟังเทศพระพุทธเจ้าได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ การที่ฆ่า199คนนั้นกรรมก็ได้ตามไม่ทันเพราะว่า ในอดีตนั้นน่ะมีเรือสำเภา บรรทุกคนประมาณ999คน ทั้งกัปตันทั้งลูกเรือก็เลยไปจมกลางทะเล ในชาตินั้นอังคุลิมานเกิดเป็นเต่าก็มีความเมตตาเพราะว่าเต่าใหญ่ไม่ใช่เต่าธรรมดา ก็เอา คนทั้ง900กว่านั้น มาขึ้นบกได้พอเอามาขึ้นบกแล้วแทนที่คนทั้งพัน จะกรุณาเต่าเลยจับเต่าฆ่าแกงกินซะ กรรมนั้นมันก็เลยสนองให้ อังคุลิมานต้องมาฆ่า พวกนี้ตายหมด แต่ว่า ท่านกล่าวว่าน้ำดีมันก็จะต้องกำจัดน้ำเสีย เมื่อน้ำดีกำจัดน้ำเสีย น้ำเสียมันก็หมดไปพระอังคุลิมานนั้น จึงได้ทำน้ำดีด้วยการที่ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ กรรมต่างๆก็เรียกว่าเป็นอันว่าตัดไม่มีกงกรรมกงเกวียนต่อไป เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายการที่ทำบาปทำกรรมนั้นไม่ใช่ทำแล้วแล้วไป ทำแล้วมันจะตามสนองเรา กรรมชั่วอย่าทำซะเลยดีกว่าทำแต่กรรมดีกรรมดีจะส่งผลให้แก่เรามีความสุขสวัสดี
สาธุ
Meditate meditation Meditate meditation Good model.